ไพ่6ถ้วยดีนะไพ่ใบนี้นะ ได้พบเจอเพื่อนฝูงเก่าบางคนได้ข่าวคนรักเก่า บางคนได้พบเจอญาติ บางคนได้เจอเพื่อนเก่าๆดีอันนี้ดีจะรู้สึก ระลึกถึงบรรยากาศ ที่ดี นะครับมีการเท้าความพูดถึงเรื่องเก่าๆนะใบที่2ได้ไพ่ดาบราชินีดาบ ระวังสุขภาพร่างกายอากาศ เปลี่ยนแปลงต้องระวังหน่อยได้ไพ่จักรพรรดิ หลีแสงหน่อย นี่มาแล้วนะใบที่4ใบที่4ได้ไพ่ราชินีเหรียญอันนี้ดี นี่ได้ไพ่9เหรียญ ได้ไพ่ไม้เท้าดี มือดำเลยหลีไฟ มังกร ดีกี่เปอร์เซ็นต์ ดี โอ้โหดีถึง 80% เลยสัปดาห์นี้ดี 80% ครับผม แจ่มครับผม นะครับ ต้องบอกเลยว่า7วันนับจากนี้ไปตั้งแต่วันที่5 6 5 6 7นะมีวันที่8นี่จะอึดอัดใจหน่อย อึดอัดใจเรื่องเงินเรื่องงานที่มันไม่ขยับตัวหรือภาระปัญหาต่างๆเนี่ยจะไม่ค่อยสบายใจนะ คิดพายเรือในอ่างวนเวียนอยู่นั่นแหละบางคนก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพบางคนก็มีปัญหาเรื่องงานที่ยังไม่ค่อยคืบหน้าอย่างใจนัก นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในราศีมังกร ไม่ต้องกังวลใน7วันนี้อาจจะมีเรื่องไม่สบายใจ มีภาระปัญหาที่คนอื่นโยนมาให้หรือปัญหาเดิมงานเก่าที่เรายังเคลียร์ไม่เสร็จเนี่ยอยู่ประมาณสัก 20% นอกนั้น 80% ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะครับผม นะครับวันที่เราจะไม่สบายใจจะมีวันที่8กับวันที่10นอกนั้นวันที่5 6 7 9แล้วก็11ถือว่าเป็นวันที่ดีนะครับโดยเฉพาะท่านที่กำลัง คุย เรื่องบ้านเรื่องที่เรื่องทางเรื่องอสังหาริมทรัพย์เรื่องมรดกทรัพย์สิน เรื่องการจัดการเกี่ยวกับสินทรัพย์ทรัพย์สินต่างๆแม้กระทั่งที่ทาง นะครับจะซื้อจะขายจะเช่าจะเซ้งจะเซ็นรับจะเซ็นออก จะปรับปรุงต่อเติมพัฒนาทำได้ครับในเดือนมกราคมนี้ โดยเฉพาะคนที่จะขายตัดสินใจถ้ามีอำนาจตัดสินใจตัดสินใจไปเลยจะได้จบเกมไวๆคนที่จะรับก็จะได้รับไพ่ชุดนี้จะได้เปรียบสำหรับคนที่ต้องการรับทรัพย์ นะรับไหม พิมพ์รับทรัพย์ให้หน่อยดินะใครกำลังต้องการที่จะรับทรัพย์กำลังที่ต้อง จะเจรจาซื้อขายหรือตกลงเรื่องสินทรัพย์เนี่ยเป็นจังหวะดีก็ลุยไปเลยนะสัปดาห์นี้นะรู้ไหมนะครับอยู่ที่การถ้าคุณมีอำนาจตัดสินใจผมจะแนะนำให้คุณตัดสินใจให้ไวจะได้ไม่พลาดโอกาสเพราะฐานดวงคุณดี นะครับมีไพ่ธาตุไฟนะอันนี้ดีจะมีโชคเรื่องงาน นะงานปริมาณงานจะมากขึ้นลูกค้าจะเพิ่มขึ้นด้วยนะถ้าเกิดว่าคุณค้าขายเนี่ยผมแนะนำให้คุณโฆษณาประชาสัมพันธ์ นะครับโฆษณาประชาสัมพันธ์จะทำให้คุณ มีลูกค้าเพิ่มนะครับและจะทำให้คุณได้รับผลตอบแทนสูงเพิ่มขึ้นด้วยในสัปดาห์นี้พยายามดูแลลูกค้าเก่าให้บริการด้วยความนุ่มนวลอย่าใช้อารมณ์นะครับปัญหาที่คุณมีอยู่ที่คุณเจออยู่เนี่ยถ้าเป็นปัญหาเก่านี่โยนทิ้งลงถังขยะไปเลย คนเก่าเรื่องเก่าเลิกคิดมุ่งไปเป้าไปที่ข้างหน้าล้อชีวิตมันต้องหมุนไปข้างหน้าอย่าหมุนถอยหลังถ้าหมุนถอยหลังย่ำอยู่กับที่ไม่เจริญเติบโตนะครับจังหวะดวงดาวดวงนี้เป็นดาวพฤหัสจะให้ผลในเรื่องโชคลาภ ทรัพย์สินนะและให้ผลในเรื่องของของเก่าที่เวียนกลับมาทรัพย์สินแม้กระทั่งคนเก่านะบางทีบางคนกลับไปคบกับคนเก่าก็มีเพื่อนเก่าคนรักเก่าคนเคยรู้จักคนเคยทะเลาะกลับมาดีกันก็มีนะ บางทีกลับมานั่งเมาส์กันก็มีนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครที่กำลังจะทำงานหางานเสนองานประมูลงานสอบติดต่อแข่งขันเรื่องของหน้าที่การงานการเงินเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เรื่องของการเจรจาเพื่อขอความช่วยเหลือต่างๆจังหวะดีนะแม้กระทั่งทวงหนี้นะสัปดาห์นี้มังกรลุยได้เลยนะครับเอาละครับ ธาตุลมเนี่ยจะทำให้คุณมีปัญหาเรื่องสายตา นะครับจะทำให้คุณมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับกระดูกเส้นเอ็น และบางคนก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจความรักสัปดาห์นี้ดี มังกรดีแต่ต้องพูดเพราะต้องพูดจาดีๆ ถ้าเผลอพูดไม่ดีนี่ เดี๋ยวไม่ได้ตังค์ นะ โอเคตำแหน่งบ้านก็ดี นะครับสัปดาห์นี้สิ่งที่เตือนก็คือว่าระวังพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขอ หรือตะขาบหรือสัตว์เลื้อยคลานที่เข้าบ้านแค่นั้นเอง นะ ในเกณฑ์ชะตาของคุณเนี่ย เรื่องของคนรักเวลาคุยกับแฟนนะถ้ามีแฟนนะ อย่าเผลอไปพูดเรื่องของคนอื่นวิพากษ์วิจารณ์มากจนเกินไป ถ้าพูดมากเราจะทะเลาะกันเพราะคนอื่น ถ้ายังไม่มีแฟนสัปดาห์นี้ ถ้าคุณเป็นคนโสดเป็นแม่ม่ายเป็นชายม่ายเนี่ยมีเกณฑ์ชะตาที่จะพบเจอคนถูกใจ อาจจะเป็นคนที่เหมือนเคยรู้จักหรือรู้จักมาก่อนหน้านี้ นะครับผมสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ผ่านพ้นปัญหาต่างๆได้ไม่ว่าคุณจะถามเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เหตุการณ์ก็จะดำเนินไปในทิศทางที่มีแนวโน้มว่าดวงชะตาของมังกรจะดีขึ้น ให้พิมพ์คำว่าดียิ่งขึ้นได้เลย3ประโยค3คำดียิ่งขึ้นคุณดูสีนะสีมันจะออกโทนส้มๆเหลืองๆแดงๆเห็นไหม นะครับถ้ามังกรเป็นคนที่ ชอบสีแดงชอบสีส้มชอบสีเหลืองสัปดาห์นี้หาอ cเซสซอรี่ที่เกี่ยวข้องกับสีพวกนี้มาก็จะดีมากๆนะครับผมนะครับสัปดาห์นี้มี บางคนเนี่ย ถ้าอ่อนหวานเนี่ยจะมีคนเอาขนมเอาดอกไม้เอาของฝากมาให้มีคนชมว่าสวยมีคนชมว่าหล่อ นะครับมังกรสัปดาห์นี้มีเกณฑ์ได้พบเจอผู้ชายคนหนึ่งที่จะช่วยเหลือคุณได้ทั้งเรื่องของการงานการเงินและความสบายใจ เลขหน้าไพ่ นะสัปดาห์นี้มีเลข 6 4 2 7